วิธีการติดตั้งนะครับเกตลูฟี่ไทยแลนด์กับรถนะครับว่าเก็บสายยังไงแล้วก็ทําอะไรบ้างมาชมคลิปนี้เลยนะครับสายของลูฟี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือให้เราขี้ออกนะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับก็คายสายเส้นเล็กนะครับกับเส้นใหญ่แยกออกจากกันก่อนนะครับเพื่อจะได้ติดตั้งได้สะดวกนะครับอันนี้ก็จะมีตัวล็อกอยู่นะครับนี้ก็คายออกนะครับ เส้นสายเล็กๆเนี่ยจะใช้สำหรับรถที่เป็นระบบไฮบริดนะครับถ้ารถไม่ใช่ไฮบริดนะครับเราก็ม้วนนะครับม้วนสายเล็กตัวนี้นะครับเก็บพันไว้กับสายหลักได้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ทางน้องเข้าม้วนให้ดูนะครับก็คือม้วนม้วนกับมือเราแบบนี้ครับง่ายๆนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ม้วนได้ที่แล้วนะครับเราก็จะรวมไว้กับสายหลักนะครับแบบนี้นะครับให้สวยงามแล้วก็ใช้เคเบิลไทร์นะครับ เคเบิลท้ยที่ให้ไปในกล่องนะครับเป็นตัวรัดสายนะครับเพื่อให้สายเส้นเล็กนะครับอยู่ไม่เกะกะไปตรงไหนนะครับมัดให้เขาอยู่รวมกับสายหลักไปเลยนะครับมัดนะครับมัดแบบนี้เลยนะครับอครับแล้วก็ตัดนะครับส่วนที่ยาวเกินนะครับตัดไปนะครับอ่างเรียบร้อยนะครับนี่เราจะพร้อมติดตั้งก็ยืดสายออกครับยืดสายออกนะครับก็คือเพื่อจะได้ง่ายในการ นําไปติดตั้งที่รถนะครับไม่งั้นมันพันกันอยู่นะครับยืดสายให้ตรงนะครับก็จะมีแจ็คนะครับฝั่งนี้นะครับก็คือแจ็คที่จะเข้าตัวเกตสีขาวนี่นะครับตัวนี้นะครับสําหรับแทนใสด้านหลังเกียร์ลูฟี่ไทยแลนด์นะครับก็เป็นการที่สายนะครับที่สายเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวนะครับหัวอวิ2ดูนะครับที่จะไปเสียบกับรถนะครับตรงพอร์ตอวิดูของรถนะครับตัวนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันครับจะทําจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ นะครับอ่านหรือดูคลิปนี้กันครับนะครับเราก็จะทําจากข้างบนนะครับก็คือนะครับให้เผื่อสายนะครับพอดีกับที่เราจะติดตั้งเกจนะครับให้ดึงยางขอบประตูมาก่อนมันจะดึงได้แบบนี้เลยนะครับยางขอบประตูนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ยัดสายเข้าไประหว่างคอนโซลกับเสา A แบบนี้นะครับแล้วเผื่อสายนะครับให้พอดีนะครับยกตัวอย่างนะครับสมมติเราจะติดตั้งวางเกจไว้ตรงไว้ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะเผื่อสายต้องต้องดึงดึงสายไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อพอผมดูแล้วมันจะสั้นไปก็ดึงได้ดึงไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวค่อยยัดลงมาใหม่ได้อ่าประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เก็บสายเข้าที่ช่องขอบประตูของรถแบบนี้นะครับจะมีช่องรถจะมีช่องขอบประตูอย่างนี้ทุกคันนะครับสอดลงไปนะครับเก็บให้สวยงามนะครับแบบนี้นะครับอ่าด้านล่างก็เก็บยัดเข้าไปนะครับแบบนี้หนึ่งไม่เห็นสายเลยไหมครับ นี่คือการเก็บสายของเกตลูฟี่ไทยแลนด์นะครับสามารถนําไปใช้ติดตั้งกับรถของคุณลูกค้าได้เลยนะครับเอาล่ะกันั้นนะครับเราก็จะปิดยางครับปิดยางตรงนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับอ่ามันจะเข้าล็อกมันนะครับง่ายๆใช้นิ้วกดนะครับใช้นิ้วโป้กดเข้าไปนะครับจะเข้าล็อกนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับกดไปจนจนมันเข้าที่นะครับอ่านี่นะครับกดเข้าไปนะครับ อ่านนะครับมากดได้แล้วนะครับเราก็มัจะเหลือสายข้างล่างแบบนี้นะครับอเหลือสายข้างล่างนี้เราก็ดูนะครับว่าพอร์ตอุบล wow ูนะครับของรถคันนี้นะครับจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับตรงนี้นะครับเราเราก็จะเผื่อสายไว้อ่ลองเสียบดูก่อนก็ได้ครับลองเสียบดูนะครับเมื่อเสียบดูแล้วนะครับอเสียบไปแล้วนะครับอย่างนี้เสียบไปแล้วก็จะเหลือสายอยู่นะครับ เท่านี้เราก็จะเก็บโดยใช้เคเบิลทายนะครับเก็บนะครับมัดสายรวมนะครับเพื่อให้มีการเก็บสายที่สวยงามไม่มาเกะกะเวลาเราเหยียบคันเร่งนะครับก็จะมัดเคเบิลทยอีกหนึ่งเส้นนะครับมัดเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับมัดอย่างนี้แล้วนะครับส่วนเกินของเคเบิลทยเราก็จะตัดออกนะครับนะครับแล้วก็นะครับ แล้วก็นําสายนะครับขึ้นไปเก็บนะครับไว้ที่นะครับคอนโซลตรงนี้เลยนะครับจับไปยัดตรงนี้ได้นะครับจะมีคอนโซลอยู่นะครับก็ยัดเข้าไปนะครับยัดเข้าไปได้เลยนะครับยัดเพื่อเก็บสายนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับสําหรับการเก็บสายเกจลูฟี่ไทยแลนด์นะครับง่ายๆแบบนี้นะครับสามารถทําได้ทุกคนนะครับเดี๋ยวคราวนี้มาดูต่อนะครับด้านบนนะครับก็จะวางเกจลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวด้านบนนะครับ เราก็จะทําการสตาร์ทรถก่อนนะครับเพื่อเสียบเกจนะครับก็ปิดกุญแจนะครับอ่าแล้วก็สตาร์ทอ่าเราสตาร์ทรถแล้วนะครับคันนี้ก็นะครับเอาเกจนะครับออกมานะครับเป็นเกจออกมาเลยครับแล้วก็ดูด้านหลังนะครับด้านหลังแก๊สจะมีนะครับเสียบเข้าตรงนี้นะครับอ่าตรงตรงสีขาวตัวใหญ่นะครับก็เสียบเข้าไปนะครับเกจก็จะติดขึ้นมาให้นะครับอ่าติดขึ้นมาแล้วครับ อ่านะครับติดขึ้นมาแล้วนะครับก็เป็นลูฟี่ไ a i แลนด์ดีดีต้อนรับนะครับด้านหลังนะครับของขาตั้งนะครับเราจะติดกาวไว้นะครับก็แกะกาวนะครับแกะกาวออกนะครับแล้วก็แล้วก็หาตำแหน่งตำแหน่งวางที่เราชอบได้เลยนะครับว่าจะวางตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็วางไปได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับในการติดตั้งเกตรลูฟี่ไทยแลนด์นะครับลองทำดูนะครับขอบคุณมากครับ